การเข้าไปตรวจระเบียบของคุณครูที่ปรึกษานะคะ เริ่มแรกเลยให้คุณครูเข้าไปที่ Google Sheet ห้องของตัวเองนะคะ หลังจากนั้นคุณครูก็เข้าไปตรวจระเบียบนะ ให้ครบทั้งหมด ห้า รายการนะคะ โดยติ๊กที่รายการผ่านแล้วก็ไม่ผ่านนะคะ ยกตัวอย่างแบบนี้ค่ะ ผ่าน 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 ให้ผ่านทุกคนนะคะ พอเราติ๊กครบ ห้า รายการแล้ว ให้คุณครูมาที่เนี่ยค่ะ ตรงนี้ กดเลือกเมนูเพื่อส่งข้อมูลนะคะ เนี่ยค่ะ พอเราติ๊กเข้าไปนะคะ มันจะมีส่วนที่ยังไม่ได้ส่งข้อมูลกับส่งข้อมูล คุณครูก็ทำการติ๊กนะที่ส่งข้อมูล อ่า พอกดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ แสดงว่าเราส่งสำเร็จแล้วนะคะ เราก็มาดูที่กลุ่มของห้องเรานะคะ นี่เลยค่ะ นี่พอสำเร็จมันจะขึ้นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นอันสำเร็จนะคะ